โฟร์โมสไทยแลนด์ครับราชันฟุตบอลพลาสติกรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศวันนี้ ไปชมการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายคู่ที่สองที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิครับ
วันนี้เป็นการพบกันระหว่างไทรงามพิทยาคมจากกำแพงเพชรชุดสีม่วงนะครับพบกับรถพิทยาพยัคฆ์จากกรุงเทพชุดสีแดงไทรงามเปิดเกมครับ ครับส่งให้คุณอั้นครับอั้น ได้บอลอีกครั้ง อั้นจับบอลได้ ดึงบอลคลึงบอล ยิงเลยครับมาไม่เข้ากรอบ วินได้บอลครับส่งให้เฟรมเฟรมจับบอลได้โอ้ยแม่ลูกนี้เข้าจากด้านหลังครับคุณเฟรมใบเหลืองเลยครับคุณเอ็มมหนึ่งครับและลูกโทษจุดโทษด้วยครับคุณวินมสามยิงได้ไหมอุ้ยสวยงามครับลอดขาในหนึ่งศูนย์ครับรถพิทยาพยัคฆ์ขึ้นนำ ไทรงามบุกขึ้นมาบ้างนะครับตอนนี้ อันครับส่งกลับมาข้างหลังครับคุณจรัญคุณจรัญขาซ้ายโอ้โห คุณจรัญครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆยิงคือหลังให้คุณบุญเลิศคุณบุญเลิศทำชิ่งครับมาโดนตัดบอลไม่ได้ครับจับบอลยิงลูกนี้ติดครับซ้ำได้ไหมโอ้โหไม่เข้ากรอบครับพี่มสามของเราครับคุณอั้นครับแม่ลูกนี้เกือบได้ครับหมดเวลาครึ่งแรกครับคู่นี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชมต่อในครึ่งหลังครับ รถเริ่มเกมครับจับบอลไม่อยู่ครับคุณต่ายมสองบอลหลุดข้างไปครับ คุณจรัญได้บอลคุณจรัญทำไงครับยิงไปเลย คุณบุญเลิศปัดออกไปครับ พอส่งมานะครับคุณบุญเลิศโอ้โหจ่ายไปทางขวาทันไหมทันไหมขวาขวาโอ้ยสองประตูต่อหนึ่งครับรถพิทยาพยัคฆ์จากพิคิงมสามครับมาเหมือนจะไม่ทันครับขึ้นนำแล้วครับรถสองหนึ่งครับ ครับส่งให้คุณจรัญครับคุณจรัญเปิดเข้ากลางทำชิงกันอ้าวตัดบอลได้ครับคิงยิงไกลเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับจากคุณคิงมสามโอ้โหดูครับกราบครูด้วยความเคารพครับ <laughs> รถที่ลีลาจริงๆเลยครับ คุณคิงได้บอลครับคิงสับขาหลอกคิงเปิดไปทางซ้ายตายดึงบอลครับตาย สามเหลี่ยมเลยครับสี่หนึ่งครับรถพิทยาพยัคฆ์ครับได้ประตูในครึ่งหลังสามประตูรวดเลยครับ หมดเวลาการแข่งขันครับรถพิทยาพยัคฆ์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับเอาชนะไซงามพิทยาคมไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับติดตามชมต่อสัปดาห์หน้ากับโฟร์โมสไทยแลนด์ครับราชันฟุตบอลพลาสติกครับ
กีฬาสร้างคนเยาวชนสร้างชาติโฟร์โมสสนับสนุนช่วงซุปเปอร์สปอร์ต ได้เวลาเฉลยคำถามประจำวันอาทิตย์ที่แล้วกันนะครับคำตอบก็คือนางเงือกครับและนี่คือรายชื่อผู้โชคดี ส่วนคำถามชิงรางวัลประจำอาทิตย์นี้ถามว่าเขาคือใครคำใบ้ที่หนึ่งปีนเก่งคำใบ้ที่สองคืออะไรนั้นช่วงหน้าครับ